รวมผู้เล่นเอเชียทั้งหมดที่เคยลงเล่นในlaliga อากิโนริ นิชิซาวะ เอสปันยอน 6 นัด อัครัม อาฟิฟ สปอร์ติ้งจีฮอน 9 นัด ชุนสเกะ นาคามูระ เอสปันยอน 13 นัด โชจิโจ เรียววายาโดริด 15 นัด อากิฮิโร่ อิเอนางะ มายกา 18 นัด ปาร์คชูยุง เซลตาวีโก้ 22 นัด โยชิโนริ มูโตะ เอบา 28 นัด ลีชุนซู นูมาเซีย เรียวโซซิดัด 28 นัด กากุ ชิบาซากิ เคตาเฟ่ 29 นัด ทากุมะ อาซาโนะ มายกา 29 นัด โยชิโตะ โอคุโบ มายกา 39 นัด
ฮูลิโอ อูริอาเต้
เรียวซาลาโกซา 52 นัด เกรโกริโอ อาเมสทอย เรียวซาลาโกซา 90 นัด อูเลย เอสปันยอน 72 นัด
มาซุดโทจาอี โอซาซูน่า 101 นัด
ลีกังอิน วาเลนเซียกับมายกา 112 นัด จอร์ดีอามัต ราโยบาเยกาโนกับเอสปันยอน 125 นัด จาวัตเนคูนาน โอซาซูน่า 149 นัด ทาคาชิ อินุย เอบา 166 นัด ทาเกฟุสะ คุโบะ เรียวโซซิดัดและมาโยกามากกว่า 200 นัด และยังคงเล่นอยู่ และสุดท้ายท้ายสุด เทพมุ้ย ธีรศิลป์แดงดา อัลเมเรีย 6 นัด